ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับคือ Xiaomi TV A Pro 75 นิ้ว 2026 นะครับทีวีจอใหญ่สเปคจัดเต็ม จะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คลิปนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะครับกับสมาร์ททีวีตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับหลังจากที่ใช้งานมาหลายเดือนเลยเนาะไม่ว่าจะทั้งดูคอนเทนต์นะครับดูหนังดู Netflix นะครับใช้ประชุมใช้ดูคอนเทนต์ต่างๆเนาะก็คือ Xiaomi TV A Pro นะครับ 75 นิ้ว 2026 ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับหน้าจอขนาดใหญ่ 75 นิ้วนะครับแล้วก็มีสเปคจัดเต็มมากมายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าแต่ละด้านเนี่ยสเปคจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นดีไซน์นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อการควบคุมแล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆแล้วก็จะแบ่งเป็นประสบการณ์การใช้งานที่ชอบด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ Xiaomi TV A Pro 75 นิ้ว 2026 เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบแฟลตนะครับก็คือหน้าจอแบบแบนเลยไม่มีการโค้งใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ขอบหน้าจอตรงนี้เห็นไหมครับว่าขอบหน้าจอของเขามีความบางมากนะครับจะเรียกว่าตัว bezel-less นะครับหรือว่าเกือบบางจนเหมือนจะไม่มีขอบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเสพคอนเทนต์ได้แบบเต็มตาเลยนะครับแต่ว่าตรงขอบด้านล่างเนี่ยจะมีความหนากว่าขอบทั้ง 3 ด้านนะครับก็คือจะหนากว่าซ้ายขวาแล้วก็ด้านบน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของตัวลำโพงนะครับแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมด้านล่างด้วยนะครับส่วนตัวกรอบของทีวีเนี่ยจะเป็นเหมือนโลหะนะครับตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมดีนะครับข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าแกะกล่องมาจริง ๆ แล้วมันจะเป็นตัวขาที่เหมือนตัวกิ่งไม้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเปลี่ยนมาใส่ตัวชั้นที่มีล้อนะเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะเพราะว่าพวกผมเนี่ยใช้งานกันจริงจังมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสพคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการใช้ประชุมด้วย การย้ายมาใส่ตรงชั้นที่มีล้อเนี่ยก็จะได้ย้ายไปห้องนู้นห้องนี้ไปมาได้สะดวกมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปซื้อมาแกะกล่องก็จะได้เป็นขากิ่งไม้นะครับซึ่งตรงนี้ผมลองวัดระยะดูให้แล้วนะครับคร่าวๆเนี่ยก็จะมีระยะห่างประมาณ 1.5 เมตรประมาณนี้นะเผื่อใครที่สนใจแล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปที่ช็อปนะว่าเฮ้ยโต๊ะที่บ้านของเราเนี่ยถ้าซื้อตัวนี้มาจะสามารถวางได้หรือเปล่า ก็คือถ้าลองวัดโต๊ะที่บ้านดู แล้วมันกว้างประมาณ 1.5 เมตร หรือว่า 2 เมตรขึ้นไปเนี่ยตัวนี้ก็สามารถวางได้นะครับ Xiaomi TV A Pro 2026 ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าจะมีขนาดหน้าจอที่ 75 นิ้วนะครับถือว่าใหญ่มากเลยนะ ส่วนความละเอียดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 4K เป็น QLED นะครับให้ภาพแล้วก็สีสันที่คมชัด แล้วก็จะมีมาตรฐาน DCI-P3 ที่ 94%นะครับซึ่ง DCI-P3 เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานสีที่วงการสื่อเขาใช้กันนะครับสำหรับ 94%ค่าตรงนี้เนี่ยถือว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับระดับราคานี้เมื่อเทียบกับทีวีแบรนด์อื่นที่มาตรฐานมี 94%เหมือนกันแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่านี้มากนะครับซึ่งก็ถือว่า Xiaomi TV A Pro ตัวนี้ถือว่าให้มาเยอะแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากเลยครับซึ่ง Smart TV ตัวนี้นะครับรองรับการรับชมคอนเทนต์แบบ HDR10 Plus ด้วยนะครับ มีตัว HDR Enhance นะครับมาช่วยการปรับแสงหน้าจอนะครับในระหว่างที่รับชมคอนเทนต์แบบ HDR ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มีหลายแพลตฟอร์มนะครับที่รองรับการแสดงผลแบบ HDR นะไม่ว่าจะเป็น Netflix อะไรพวกนี้ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Quantum Dot นะครับตัวนี้ก็จะมี รองรับขอบเขตสีที่กว้างนะครับแล้วก็มีแสงสีที่สมจริงนะครับเวลาที่เราดูคอนเทนต์ก็จะช่วยให้เรามีประสบการณ์ในการดูคอนเทนต์ที่ดีมากขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของเสียงนะครับตัวนี้เนี่ยให้เสียงดีเลยนะแล้วก็ลำโพงเนี่ยดังด้วยนะครับจะมีระบบที่มีชื่อว่า Xiaomi Sound นะครับตัวนี้จะเป็นระบบจัดการเสียงแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็เวลาที่เราดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีการปรับรูปแบบเสียงนะครับให้เข้ากับคอนเทนต์นั้นๆเช่นถ้าเราฟังเพลงก็อาจจะมีการปรับเบสให้มันมากขึ้นหรือว่าเวลาดูหนังเนี่ยเขาก็จะปรับเสียงให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับส่วนตัวลำโพงเนี่ยจะเป็น Dolby Audio นะครับแล้วก็จะรองรับตัว DTS:X ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นเสียงที่เหมือนเป็นเสียงรอบทิศทางนะครับช่วยเพิ่มมิติเสียงในการดูก็จะทำให้การดูคอนเทนต์ของเราเนี่ยน่าตื่นตามากขึ้นนะครับแล้วก็ดูสมจริงมากขึ้นเพราะว่าเสียงเนี่ยมันจะมาจากรอบทิศทางเลยเนาะก็จะดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่ดูหนังส่วนตัวลำโพงนะครับก็จะเป็นตัว Dolby Audio นะครับแล้วก็ DTS:X ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เสียงนะครับดูมีมิติมากขึ้นจะเป็นเสียงจากรอบทิศทางนะครับเวลาที่เราดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเช่นภาพยนตร์หรือว่าฟังเพลงดูการ์ตูนอะไรพวกนี้เสียงมันก็จะมาจากรอบทิศทางนะครับเวลาที่เราดูหนังอะไรแบบนี้มันก็จะดูมีมิติมากขึ้นสมจริงมากขึ้นนะครับแล้วก็ประสบการณ์จากการรับชมเนี่ยนอกจากภาพจะดีแล้วเสียงก็ดีด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าพวกพอร์ตต่างๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงที่ด้านข้างตัวเครื่องของ Xiaomi TV ตัวนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเขาให้พอร์ตอะไรมาบ้าง ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง Xiaomi TV A Pro 75 นิ้ว 2026 ก็จะมีพอร์ตตามนี้เลยนะครับ HDMI 3 ช่อง USB 1 ช่อง เสารับสัญญาณ AV in หรือว่าช่องรับสัญญาณภาพแล้วก็เสียง มีช่องส่งสัญญาณจากทีวีไปยังลำโพงภายนอก ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ทั้งเป็น 2.4 แล้วก็ 5 GHz เลยนะครับ Bluetooth จะเป็น 5.0 นะครับ แล้วก็มีสายแลนให้เชื่อมต่อด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่ตัวนี้เขาเป็น Smart TV นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Apple AirPlay นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ Apple ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook นะครับ ใครที่เป็นสายประชุมเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อขึ้นจอได้ง่ายๆเลยนะครับ Android เนี่ยก็รองรับเหมือนกันทั้ง Google TV แล้วก็ Chromecast นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับว่าภาพเนี่ยคมชัดแล้วก็ลื่นไหลขนาดไหนนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แน่นอนว่า Smart TV ของ Xiaomi ตัวนี้รองรับการต่อจอเพื่อเล่นเกมด้วยนะครับ ซึ่งตามปกติอัตรา refresh ของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 60 Hz นะครับ แต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนไปเล่นเกม เขาก็จะเปลี่ยนไปที่โหมด Game Boost นะครับ ก็จะทำให้รองรับอัตรา refresh ที่ 120 Hz นะครับ แต่ว่าความชัดเนี่ยจะเหลือ 1080p นะครับ แต่ว่า ในการเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย HDMI นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับว่าเชื่อมต่อแล้วเป็นยังไงดีเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเล่นเกมบน Xiaomi TV ตัวนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อตัว HDMI ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเข้ามาที่รูปลูกศรที่หน้าจอตรงนี้นะครับบนรีโมทคอนโทรลเนาะ แล้วก็มาที่ตัว HDMI ในช่องที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเข้ามาในหน้านี้แล้วครับ ผมเชื่อมต่อกับตัว MacBook นะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมให้ดูนะครับ วันนี้ที่ผมเตรียมมาจะเป็นตัว Cyberpunk นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเข้าเกมไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกม Cyberpunk เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ถือว่าลื่นอยู่นะ แล้วก็ภาพเนี่ยก็สวยคมชัดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเกมนะครับ แล้วก็จะเงียบนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆฟังนะว่าเสียงลำโพงของตัวนี้เนี่ยเมื่อเล่นเกมแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ความลื่นของภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
That's fine. Step aside.
What?
Got any idea what to do?
I'm gonna bypass the coupling and rig a hotwire.
Compressor will run on and on.
และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสเปคตัวเครื่องของ Xiaomi TV A Pro 75 นิ้ว 2026 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าครับว่ามีฟีเจอร์อะไร และเดี๋ยวก็จะมาพาไปดูด้วยนะครับว่าตัวรีโมทคอนโทรลของเขาเนี่ยมีปุ่มอะไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาการใช้งานของ Smart TV ตัวนี้กันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้า Home นะครับ ก็จะมีตัวคอนเทนต์เนี่ยให้เลือกดูมากมายเลยนะครับ เข้ามาในหน้านี้ก็จะมีทั้งตัว Netflix Xiaomi TV Plus นะครับ มีตัว YouTube iQIYI ตัวนี้ก็มีให้เลือกนะครับ หากใครไม่รู้ว่าจะดูอะไรด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีรายการแนะนำให้ดูเพียบเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปเลือกดูได้เลย ตรงรีโมทเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มลัดให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix Prime Video YouTube Xiaomi TV Plus แล้วก็มี Live TV นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มพิเศษที่เป็นรูปดาวตรงนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม Favorite นะครับ เราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับว่ากดตัวนี้อยากจะให้เด้งไปที่รายการไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่านะว่าทำยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาการใช้งานคร่าวๆก่อนนะว่า Xiaomi TV ตัวนี้เนี่ยหน้าตาการใช้งานเป็นยังไงง่ายหรือเปล่านะครับ นี่แอนิเมชันก็ลื่นไหลเลยนะครับปึ๊บแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับ Google Assistant ด้วยนะครับ เขาจะมีปุ่มอยู่ตรงมุมบนขวาของตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ เวลาที่เราจะสั่งการอะไรนะครับ เราก็แค่กดปุ่มค้างไว้แล้วเราก็สั่งการได้เลย รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งการให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเสียงนะครับ สั่งเพิ่มเสียง ตอนนี้เนี่ยเสียงจะอยู่ที่0นะครับเราก็แค่กดปุ่มค้างแบบนี้ แล้วเราก็พูดกับ Google Assistant ได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงให้เป็น 50
โอเค
นี่นะครับ เสียงก็อยู่ที่ 50 แล้ว ตัวนี้เนี่ยก็สามารถสั่งการได้เลย หรือว่าจะสั่งการให้ไปที่แอปอื่น เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ กดค้าง เปิด YouTube ให้หน่อย นี่แบบนี้เลยนะครับ ง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เขามีมาให้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากนะครับกับค่าตัวที่ให้มาไม่เกิน 30,000 เนาะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีตัวโปรโมชั่นลดอะไรต่างๆด้วยนะครับ บางทีก็จะเหลือ 20,000 กลางก็มีนะ วิธีการพิมพ์ค้นหาอะไรก็จะเหมือนสมาร์ททีวีทั่วไปเลยครับ ก็คือใช้งานง่ายก็คือสามารถกดปุ่ม search ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองค้นหาให้ดูปึ๊บเข้าไปที่ YouTube นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า YouTube แล้วนะครับ เราก็แค่เลื่อนตัว control ของเราเนี่ยไปที่คำว่า Search ในหน้านี้ก็สามารถ search ที่เราอยากดูได้ตามสบายเลยนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็จะเหมือนสมาร์ททีวีทั่วไปนะครับ สามารถใช้งานง่าย อันนี้ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยนะ หากใครที่ยังไม่เคยใช้สมาร์ททีวีของ Xiaomi นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคุณภาพของหน้าจอนะครับว่าคมชัดหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวในบางช่วงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าลำโพงของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ สมมุติว่าผมอยากจะดูรีวิวของสมาร์ทโฟน Xiaomi นะครับตัวล่าสุดเนาะผมก็นี่ไปเปิดดูได้เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอนะครับสีสันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสวยเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับทดลองฟังลำโพงดูนะว่าลำโพงเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มระดับเสียงไปที่ระดับ50นะครับ เดี๋ยวไปจำเอานะ 50 เพิ่มเสียงไปที่ 50 เพิ่มเสียงไปที่ 50
รับทราบ
เพราะว่ามีการดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็มาพร้อมกับกล้องไลกาด้วยนะครับ หลายคนก็น่าจะสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟน Xiaomi รุ่นแรกเลยนะที่ผมได้ใช้งานแบบจริงจัง คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยใช้สมาร์ทโฟน Xiaomi มาก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการใช้งานแบบจริงจังเท่า 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะว่าชอบเรื่องอะไรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงที่เป็นเสียงพูดคุยเนาะเวลาเราดู YouTube อะไรแบบนี้เสียงก็จะถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ดังกระหึ่มอันนี้เปิดแค่ 50เองนะเสียงดังมากนะครับถ้าเกิดว่าเปิดไป 70-80 เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับเวลาที่เรามีปาร์ตี้มีต้องเปิดเพลงอะไรแบบนี้ก็ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการดูภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวอย่างของ Jurassic World Rebirth ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะว่าแสงสีเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงไว้สัก 50 นะครับประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวให้ดูทั้งภาพและเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าอยากไปดูว่าของจริงเป็นยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดูที่ช็อปจะดีกว่านะเพราะว่าอันนี้จะเป็นการดูผ่านจอนะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าไปดูที่ช็อปเนี่ยจะได้ภาพจากตาจริงๆของเพื่อนๆนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครสนใจจริงๆไปดูที่ช็อปนะครับจะได้สีที่ตรงที่สุดเนาะตามที่ตาเห็นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
No one's dumb enough to go where we're going.
This island was the research facility for the original Jurassic Park.
We need DNA from the three biggest dinosaurs. Do we have to get
คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรับชมภาพยนตร์บนสมาร์ททีวีของ Xiaomi รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง ในการตั้งค่านะครับเราสามารถตั้งค่าปรับตัวการแสดงผลได้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถปรับได้ละเอียดมาก วิธีการนะครับก็ให้มาที่รีโมทคอนโทรลกดไปที่ปุ่มที่รูปฟันเฟืองนะครับจากนั้นไปที่เมนูที่มีชื่อว่ารูปภาพ ในหน้านี้เนี่ยเมนูก็จะมีให้เราเลือกอยู่มากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นโหมดรูปภาพแสงพื้นหลังนะครับแล้วก็โหมดการแสดงผลต่างๆในโหมดรูปภาพเนี่ยก็จะมีโหมดมาตรฐานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าการแสดงผลตั้งแต่แกะกล่องเลยนะก็จะเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปนะครับโหมดสดใสภาพก็จะมีความสดใสมากขึ้นนะครับสีจะสดขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีโหมดภาพยนตร์โหมดกีฬาแล้วก็โหมดที่เป็นไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือโหมดที่มีชื่อว่า Filmmaker ตัวนี้ทาง Xiaomi เขาก็ใส่มาให้นะครับเมื่อเรากดเปิดโหมดนี้เขาก็จะทำการกดปิดโหมดอัตโนมัติหลายอย่างออกไปนะครับแล้วก็จะแทนที่ด้วยโหมด Filmmaker ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการปรับการแสดงผลของตัวภาพยนตร์นะครับให้มันมีความใกล้เคียงกับตัวต้นฉบับมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลดหรือว่าเพิ่ม contrast มีการปรับตัวอัตรา refresh ที่แสดงออกมานะครับให้มันมีความใกล้เคียงกับตัวภาพยนตร์ เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นผู้กำกับที่กำลังดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เขามีมาให้ไปเดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นกันเลยดีกว่าครับโหมดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการปรับแสงพื้นหลังนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะว่าเราชอบแสงเท่าไหร่นะครับปรับได้ตั้งแต่0ถึง100เลยนะเราก็จะมีโหมดสบายตา เมื่อเรากดเปิดแล้วหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีความเหลืองขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อถนอมสายตาของเราเนาะเวลาที่เราดูคอนเทนต์เป็นเวลานานเนี่ยก็จะไม่เมื่อยตานะครับแต่ว่าตรงนี้ภาพมันจะติดเหลือง ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะปิดเอาไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดอื่นนะครับก็จะมีวิดีโอขั้นสูง เราก็สามารถปรับได้แบบละเอียดมากเลยนะมีไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงสีปรับแต่งสีนะครับนี่ตรงนี้ก็ทำได้ แล้วก็จะมีการปรับแต่งแบบอัจฉริยะ ส่วนใครที่ตั้งค่าโน่นนั่นนี่ไปเยอะแล้วนะครับเราก็จำไม่ได้ว่าการตั้งค่าแบบมาตรฐานเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็สามารถมารีเซ็ตการตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ นี่แบบนี้เลยง่ายๆนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีก อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสมาร์ททีวีรุ่นนี้เขารองรับการเชื่อมต่อหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google TV Chromecast นะครับแล้วก็ Apple AirPlay ตัวนี้ก็รองรับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อกับตัว iPhone ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้เนี่ยก็เชื่อมต่อตามปกติเลยนะครับ เวลาเชื่อมต่อก็กดรูปตัวลูกศรที่ชี้เข้าแบบนี้ จะเป็นตัวหน้า Input นะครับเราก็แค่เลื่อนลงมาที่ตัว AirPlay นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้แล้วนะ จากนั้นเราก็เปิด AirPlay ที่ตัว iPhone ของเรานะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อกับตัวทีวีของ Xiaomi ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการแตะคอนเทนต์ที่บนตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเขาก็จะเด้งมาแสดงผลบนตัวสมาร์ททีวีนะครับแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นว่าภาพมันแตกในตรงนี้คือเน็ตช้านะครับ ถ้าเกิดว่าเน็ตเร็วเนี่ยภาพก็จะชัดตามปกติเลยนะ นี่แบบนี้เลย ไหลลื่นมากๆเลยนะครับ อันนี้ตัว AirPlay เขาก็รองรับตรงนี้ก็มีมาให้ครบเลยทั้ง Android กับ iOS สามารถเชื่อมต่อได้เลยครับไม่มีปัญหา หลังจากที่พาไปดูมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยการแสดงผลเป็นยังไง เวลาที่ดูตัวภาพยนตร์ การปรับการตั้งค่าอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็พาไปดูมาแล้วนะว่าการเชื่อมต่อกับ AirPlay เนี่ยตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัว Remote Control เนี่ยมีปุ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ส่วนมุมบนขวาแน่นอนครับว่าจะเป็นตัว Google Assistant นะครับที่ผมได้สาธิตให้ดูไปแล้วนะครับว่ากดค้างเพื่อเรียกนะครับแล้วก็สามารถสั่งใช้งานได้เลย ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวปุ่มตัวเลขนะครับแล้วก็จะมีตัว Input นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์เด่นเลยนะ ก็จะมีอยู่ 6 ปุ่มนะครับ จะเป็นปุ่มลัดเข้าไปในช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix Prime Video YouTube นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นรูปดาว ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่มีชื่อว่า Favorite นะครับ เราสามารถตั้งค่าปุ่มตรงนี้ให้กดแล้วก็ลิงก์ไปที่ที่เราเข้าไปดูบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube อะไรแบบนี้ก็สามารถกดการตั้งค่าได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ อันนี้ดู YouTube อยู่ เมื่อเรากดปุ่ม Netflix เขาก็จะเด้งไปที่ Netflix นะครับ นี่แบบนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับก็รอโหลดเข้าแอปแป๊บนึง นี่ประมาณนี้ เมื่อเราจะไปที่หน้า Home ด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มที่เป็นรูปบ้านอยู่นะครับ เราก็แค่กดปุ่มที่เป็นรูปบ้าน ก็จะเด้งมาที่หน้า Home แล้วนะครับ กดไปที่ YouTube อีกรอบนึง เขาก็จะเด้งไปที่ YouTube นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาที่หน้า Home ก่อน ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปจะมีปุ่ม Favorite วิธีการตั้งค่านะครับก็มาที่หน้าจอ Home จากนั้นกดปุ่ม Favorite ค้างนะครับปุ่มที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะกดปุ่มค้าง เขาก็จะเด้งมาที่หน้าที่มีชื่อว่าสร้างทางลัดนะครับตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าปุ่มได้เลยมาที่ทางนี้นะครับแอปโปรดกดเข้าไปนะครับตรงนี้เราก็เลือกได้เลยว่าเราดูแอปไหนบ่อยๆนะครับเผื่อบางแอปเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มที่เป็นปุ่ม shortcut หรือว่าปุ่มทางลัดแบบนี้นะครับผมก็จะตั้งค่าช่องทางที่ผมดูบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้เป็นปุ่มทางลัดนะเพราะว่าถ้าตั้งค่าเป็นปุ่ม Favorite เนี่ยมันก็อาจจะพอๆกับการ มีปุ่มลัดตรงนี้นะครับมันจะพอๆกันเนาะดังนั้น Netflix YouTube Xiaomi Plus TV Prime Video อะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ต้องตั้งเป็นปุ่ม Favorite ก็ได้นะครับไปตั้งอย่างอื่นแทน Gallery ก็ได้นะ YouTube Music ตรงนี้เนี่ยไม่มี YouTube Music ใครที่ชอบฟังเพลงบ่อยๆก็ตั้งเป็น YouTube Music ก็ได้นะครับผมก็จะเลือกเป็น YouTube Music แล้วก็กดสร้างทางลัด เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอ Home กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ผมกดเข้า YouTube ให้ดูก่อน ดู YouTube อยู่แล้วก็อยากจะฟังเพลงก็แค่หยิบรีโมทขึ้นมานะครับแล้วก็กดปุ่มรูปดาวปึ๊บเดี๋ยวเขาก็จะเด้งไปที่ตัว YouTube Music นะครับ นี่มาที่ YouTube Music แล้วนะครับก็คือสามารถฟังเพลงได้เลยนะครับแบบเร็วๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมพื้นฐานที่ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้ใช้งานกันอยู่ประมาณนี้แหละในการใช้งานทั่วไปนะก็จะมีปุ่มเปิดปิด Google Assistant ตัวเลขนะครับแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมทิศทางเนาะตรงนี้แล้วก็จะมีปุ่ม shortcut แล้วก็มีปุ่ม Favorite นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยให้มาก็ดีมากๆแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการควบคุมบนรีโมทของตัว Xiaomi TV ตัวนี้นะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของจุดพิจารณาของ Smart TV รุ่นนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะว่าทุกรุ่นเนี่ยก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับ Xiaomi TV ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามีเรื่องเดียวนะครับมีแค่ไม่กี่เรื่องก็คือเรื่องของความช้าในการสลับแอปนะครับคือมันไม่ได้กระตุกหรอกแต่ว่าในการเปลี่ยนแอปเนี่ยอาจจะมีช้าบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดหรือว่ารอไม่ได้นะครับเนี่ยอาจจะมีแบบช้าบ้างนิดหน่อยตอนที่กดสั่งการไปแล้วนี่แต่ว่าแอนิเมชันต่างๆเนี่ยก็ดู smooth ดีนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลหากเทียบกับตัวราคาแล้วก็สเปคที่ได้เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะช้านิดหน่อยเนาะเนี่ยเมื่อเทียบกับ แบรนด์อื่นแต่ว่าก็ต้องดูตามราคาด้วยแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยก็ไม่ได้มีการกระตุกหรือว่าน่าเกลียดอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาเพียงข้อเดียวสำหรับตัวผมเองนะครับก็จะมีประมาณนี้ และทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Xiaomi TV A Pro 2026 นะครับขนาด 75 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่มีหน้าจอใหญ่มากๆ แล้วก็สเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งการแสดงผลต่างๆ มีฟีเจอร์ shortcut นะครับมีปุ่ม Favorite เนาะแล้วก็มีเทคโนโลยีการแสดงผลเนี่ยที่ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นมาตรฐานที่อยู่ในระดับดีในยุคนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลนะครับในราคา 20,000 กลางๆคือจริงๆแล้วเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ปลายนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาก็จะลดราคาลงมานะครับเหลือประมาณ 25,000 ประมาณนี้ หากเทียบกับแบรนด์อื่นในระดับเดียวกันผมถือว่าตัวนี้เนี่ยให้ฟีเจอร์มาเยอะแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เมื่อทำการรับชมคอนเทนต์ในที่มืดเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับคอนเทนต์ในที่มืดเมื่อรับชมผ่านตัวทีวี Xiaomi ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับทำให้ประสบการณ์การรับชมในที่มืดเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าหากรับชมกันเป็นกลุ่มหลายคน คนที่นั่ง ตรงข้างข้างๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ใช่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ซ้ายขวาเมื่อรับชมจากทางมุมทะแยงเนี่ยก็สีเนี่ยก็ยังคมชัดอยู่นะเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเวลาที่รับชมจากด้านข้างสีอาจจะมี drop ลงบ้างแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของระยะห่างเนาะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจอ 75 นิ้ว แล้วก็ที่เป็นจอ 4K แบบนี้เนี่ยต้องรับชมห่างเท่าไหร่นะครับถึงจะไม่ปวดตาผมรู้สึกว่าสัก 2 เมตรขึ้นไปเนี่ยก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะบางคนอาจจะชอบรับชมใกล้ๆอะไรเงี้ยยังไงก็ลองไปที่หน้าช็อปแล้วก็ลองไปยืนดูนะครับว่าระยะห่างที่ตาเรารับไหวเนี่ยเป็นยังไงประมาณไหนเนาะชอบหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องของ ระยะห่างในการจัดวางอย่างที่ผมบอกตัวนี้ ถ้าเกิดว่าแกะกล่องออกมามันจะเป็นขาแบบกิ่งไม้นะครับคล้ายๆตัวเขากวางเนาะซึ่งก็จะมีระยะห่างประมาณ 1.5 เมตร ใครที่มีโต๊ะ 1.5 เมตร 1.7 1.8 หรือว่า 2 เมตรเนี่ยก็สามารถวางได้นะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยอย่างที่ผมบอกทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลดีไซน์การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ไปดูที่หน้าช็อปจะดีที่สุดนะครับ และนี่ก็คือ Xiaomi TV A Pro 2026 ขนาด 75 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สเปคคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ และแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องที่น่าสนใจในครั้งหน้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ